โลกออนไลน์ได้สร้างข้อมูลจำนวนมหาศาล เปิดโอกาสสู่อนาคตใหม่ของเราทุกคน เด็กไทยมีความแตกต่างกันในมิติต่างๆ ทั้งฐานะครอบครัว ระดับการศึกษา ผู้ปกครอง และการเข้าถึงคุณภาพสถานศึกษา การเสริมหนุนการเรียนรู้เฉพาะตนที่หลากหลาย จึงต้องการเครื่องมือใหม่ และความรู้ใหม่ที่ต่างไปจากเดิม พรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาได้กำหนดพื้นที่ทดลองขึ้นใน 6 พื้นที่ 8 จังหวัด เรียกว่า พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ผู้เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาของแต่ละพื้นที่มาร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจนี้ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ที่จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งแผนการเรียนรู้ของครู และบันทึกการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆของนักเรียน จะถูกส่งเป็นข้อมูลเข้าสู่การวิเคราะห์ผ่านเว็บไซต์ relearningthai.org รวมทั้งระบบการเรียนรู้ออนไลน์ หรือ Learning Management System ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยที่ระบบจะจัดเก็บข้อมูลพฤติกรรมการเรียนรู้ และผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียนแบบอัตโนมัติ จากนั้นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Learning Analytics จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่โรงเรียนให้มา เพื่อค้นหาร่องรอยทักษะศตวรรษที่ 21 พฤติกรรมการเรียนรู้ และปัจจัยที่สัมพันธ์กับผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากนั้นจะส่งผลวิเคราะห์กลับไปยังครูและโรงเรียน ผลวิเคราะห์ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีความหมาย คุณครู ผู้บริหารโรงเรียน ก็จะร่วมกันจัดปรับพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ทั้งแผนการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และวิธีการเรียนรู้ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน ตามความหลากหลายทางวัฒนธรรมและพื้นที่ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนี่เอง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา นักเรียนรู้เป้าหมาย เห็นแนวโน้มของความก้าวหน้าที่เชื่อมโยงกับความสำเร็จของตัวเอง คุณครูเองก็มีข้อมูลสนับสนุนการจัดการเรียนรู้กับเด็กรายคนและรายกลุ่ม ช่วยเตรียมการสอน เลือกวิธีการสอน ทุ่นเวลาทำงานไปได้เยอะ เพราะครูรู้แล้วว่าจะต้องพัฒนาตรงไหน ผู้บริหารโรงเรียนเห็นภาพรวมและปัจจัยที่สัมพันธ์กับผลลัพธ์การเรียนรู้ สามารถเอาไปจัดปรับกระบวนการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ผู้ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาได้เห็นภาพรวมในระดับจังหวัด และเห็นปัจจัยที่สัมพันธ์กับผลลัพธ์การเรียนรู้ สามารถนำไปจัดการวางแผนยุทธศาสตร์ระดับจังหวัด โดยมีข้อมูลรองรับ ตอบโจทย์เป้าหมายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นระดับพื้นที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ด้วยกลไกขับเคลื่อนที่มีทั้งภาครัฐ ส่วนท้องถิ่น เอกชน และประชาสังคม จับมือกันเป็นเครือข่ายในท้องถิ่นบ้านเรา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกๆคน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานั่นเอง บทเรียนและประสบการณ์จากพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของแต่ละจังหวัดที่ใช้ข้อมูลสนับสนุนนั้น ก็จะกลายเป็นต้นแบบแนวทางการจัดการการวิเคราะห์ และการใช้ประโยชน์จากข้อมูล ในการขับเคลื่อนการศึกษาระดับพื้นที่ต่อไป ช่วยให้พวกเราไปถึงเป้าหมายของพรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยใช้ผลวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหน ก็ร่วมกันสร้างนวัตกรรมการศึกษาที่มีคุณภาพ สู่การเปลี่ยนแปลงของนักเรียนในพื้นที่ได้ ทักษะสำหรับอนาคตใหม่ของผู้เรียนขึ้นอยู่กับพลังของพวกเรา